กรุผี ทรี ดี ผีกะยักษ์ ทวงสมบัติ วิไล หญิงสาววัยกลางคน เธออาศัยอยู่ที่บ้านในจังหวัดทางภาคเหนือ เธอมีฐานะที่ร่ำรวย และเป็นเจ้าของที่ดินสวนผลไม้หลายร้อยไร่ ซึ่งเป็นสมบัติตกทอดมาจากพ่อแม่ของเธอ วิไลเป็นหญิงสาวหน้าตาดี แต่ด้วยนิสัยที่ขี้งกขี้เหนียวของเธอ จึงทำให้วิไลไม่สนใจจะแต่งงานกับผู้ชายคนไหนเลย อีกอาชีพหนึ่งของวิไล ซึ่งทำเงินมหาศาลให้กับเธอนั่นก็คือ การออกเงินให้ชาวบ้านกู้ ซึ่งเธอก็มักจะเก็บดอกแพงกว่าปกติ ทำให้ชาวบ้านหลายคนเป็นหนี้เธอ และวิไลก็ขึ้นชื่อเรื่องความโหดในเรื่องดอกเบี้ยมาก ถึงกระนั้น พวกชาวบ้านก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เนื่องจากอาชีพที่เป็นชาวไร่ชาวนานั้น ส่วนใหญ่จะต้องมากู้ยืมเงินจากวิไล หากรายไหนคืนได้ตรงเวลาก็โชคดีไป แต่ถ้าหากชาวบ้านคนไหนไม่สามารถคืนหนี้ได้ตามระยะเวลาที่กำหนด ก็จะต้องพบกับการคิดดอกมหาโหดของเธอ หรือไม่ก็ยึดเอาที่ดินของชาวบ้านมาเป็นดอกเบี้ยเสมอๆ จึงทำให้ที่ดินของเธอนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ตาแถน ลูกน้องคนเก่าคนแก่ของบ้าน ก็พาผู้ชายคนหนึ่งมาแนะนำให้เธอรู้จัก ชายคนนี้ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน และวิไลก็ไม่เคยรู้จักเขา แต่ลักษณะของชายผู้นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เนื่องจากเขามีรูปร่างผอมซูบ ใบหน้าดำคล้ำจากการทำงานหนัก และเสื้อผ้าขาดขาด อายุอานามน่าจะย่างเข้าวัย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ได้แล้ว ตาแถนแนะนำว่า ชายคนนี้ชื่อกล่ำ อยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ที่เขาพาตากล่ำมหาวิไลวันนี้ ก็เพราะมีเรื่องสำคัญมาพูดคุยกับเธอ วิไลมองดูตากล่ำและไม่ได้ใส่ใจมากนัก ในใจก็เดาว่าคงไม่พ้นเหตุผลเรื่องเงินเงินทองทอง เธอเคยเห็นชาวบ้านที่เดือดร้อนมานักต่อนัก และตากล่ำคนนี้ก็คงไม่ต่างกัน วิไลเชิญให้ตากล่ำนั่งลงก่อน พร้อมเรียกคนรับใช้ในบ้านให้ไปหาน้ำมา แต่ตากล่ำดูท่าทางรีบร้อนจึงปฏิเสธไป ผมขอเข้าเรื่องเลยละกันนะแม่เลี้ยง มีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกมา ตากล่ำถอนหายใจเฮือกใหญ่ ใบหน้าแสดงสีหน้าเสียดายออกมาเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ ลูกชายผมจะไปเรียนที่บางกอกต้องใช้เงินเยอะ ผมก็ไม่มีเงินอะไรมากมายแต่ว่าพอจะมีสมบัติอยู่บ้าง เออถ้าแม่เลี้ยงจะช่วยรับซื้อไว้ก็จะเป็นพระคุณแก่ผมมากครับ ตากล่ำพูดจบ ก็ควักของชิ้นหนึ่งออกมา ทำให้วิไลต้องตาลุกวาว มันคือสร้อยคอทับทิมโบราณ ดูมีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปี และทับทิมที่ประดับ ก็สวยงามกว่าทับทิมที่เธอมีอยู่ ตากล่ำเล่าว่าสมบัติชิ้นนี้ เขาได้รับเป็นมรดกมาจากพ่อแม่ของตน ซึ่งใจจริง ตั้งใจจะเก็บไว้แต่ไม่มีทางเลือก แม้จะอยากได้จนตัวสั่น แต่วิไลก็วางท่าว่าสร้อยทับทิมเช่นนี้ คงจะได้ราคาไม่มาก อย่างไรก็ดี ตากล่ำต้องการเงินมาก เขาจึงยอมขายให้แก่วิไลในราคาที่ไม่คุ้มค่าเลยสักนิด แล้วจึงเดินทางกลับ คืนนั้น วิไลนั่งขัดทำความสะอาดสร้อยทับทิมเส้นใหม่ของเธออย่างพิถีพิถัน ด้วยความดีใจที่ได้ของดี โดยไม่ต้องเสียเงินมากมาย ตอนนั้นเอง จู่ๆลมแรงจากที่ไหนก็ไม่รู้พัดใส่หน้าต่างห้องนอนของเธอจนมันเปิดออกเสียงดังปัง วิไลตกใจขวัญเสีย เพราะลมแรงที่ไม่ทราบว่ามาจากไหน เธอลุกขึ้นมาจะปิดหน้าต่าง แต่ตอนนั้นเอง ที่แสงจากคบไฟริมรั้วของคนงานในคุ้ม ทำให้เธอเห็นร่างร่างหนึ่ง ยืนอยู่ในสวนผลไม้ของเธอ เงาร่างนั้นสูงใหญ่ ในตาสีแดงเพลิง จ้องมองมายังวิไล เธอสบตากับมัน พยายามมองให้ชัดว่าเงาร่างนั้นเป็นเงาของอะไรกันแน่ มันมีความสูงผิดมนุษย์ เพราะสูงเลยกว่าต้นไม้ไปอีก ความเย็นเยือกจากที่ไหนก็ไม่รู้แผ่ซ่านไปรอบห้องจนเธอขนลุก กว่าจะได้สติและปิดหน้าต่างลงได้ เธอกับเงาประหลาดนั่น ก็จ้องหน้ากันไปหลายนาทีแล้ว รุ่งเช้า วิไลตื่นมาด้วยความอ่อนเพลียจากการนอนไม่หลับ เธอเดินสโลสเลลงมายังข้างล่าง แล้วจึงสั่งให้สาวใช้ไปหาอะไรให้เธอดื่ม ตอนนั้นเอง ที่สาวใช้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง นายแม่ ข้อมือไปโดนอะไรมาคะเนี่ย วิไลขมวดคิ้ว ก่อนจะก้มมองข้อมือตนเอง และตกใจสุดขีด เมื่อรอยเชือกขนาดใหญ่ ปรากฏขึ้นที่ข้อมือทั้งสองข้างของเธอ แม้จะไม่ชัดมาก แต่ก็เป็นรอยเชือกอย่างแน่นอน สิ่งนี้มันประหลาดเกินกว่าที่วิไลจะหาเหตุผลให้ตนเองได้ และเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรสาวใช้ ได้แต่ไล่ให้เธอไปหาอาหารเช้ามาได้แล้ว หลังจากวันที่วิไลได้รับสร้อยคอเส้นนั้น เธอก็ได้พบกับเงาร่างยักษ์ตนนั้น มันอยู่ในสวนของเธอ และจ้องมองเธอทุกคืน จนร่างกายเธอเริ่มซูบผอมลงอย่างผิดหูผิดตา มีหนำซ้ำ รอยเชือกที่ข้อมือ ก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นรอยช้ำสีแดงขนาดใหญ่ คล้ายคนโดนรัดข้อมือจนแน่น นอกจากนี้เธอยังเห็นว่าเงาร่างยักษ์นั้น ยังใกล้เข้ามาหาเธอเรื่อยๆอีกด้วย ในที่สุด ตาแถนคนใกล้ชิด ที่เห็นอาการของวิไลผิดแปลกไป จึงได้เข้ามาถามเธอ ตายแล้ววะคุณหนูทำไมถึงไม่ยอมบอกกระผมตั้งแต่แรกครับ ก็ฉันคิดว่าฉันคงจะเหนื่อยมากจนตาฝาดไปนะสิตา มันทำไมอย่างนั้นเหรอ คุณหนูครับ ที่คุณหนูเห็นน่ะคนเฒ่าคนแก่เขาเรียกกันว่าผีกะยักษ์ครับ ผีพวกนี้น่ะเกิดจากพระที่มีนิสัยชอบลักขโมยของวัด เมื่อตายไปแล้วก็กลายเป็นผีกะยักษ์คอยเฝ้าสมบัติที่ตัวเองขโมยมา แล้วถ้ามีใครมาเอาของของมันไป มันก็จะตามมาเอาชีวิตครับ วิไลส่ายหน้ากับความคิดของคนโบราณโบราณอย่างตาแถน เธอไม่เชื่อเรื่องผีสาง ถึงตาแถนจะขอร้องให้เธอไปวัด หรือลองค้นหาดูว่าสมบัติชิ้นไหนเป็นของผีกะยักษ์ แต่เธอก็ไม่คิดจะทำ คุณหนูผมขอร้องล่ะครับ ต้องเป็นสร้อยทับทิมที่ไอ้กล่ำมันเอามาขายกับคุณหนูแน่ๆ คุณหนูเอาสร้อยนั้นไปคืนตากล่ำเถอะครับ โอ้ยตา ฉันก็แค่นอนน้อยเท่านั้นแหละ อีกอย่างสร้อยทับทิมเส้นนั้นแพงจะตายไป จะให้เอาไปคืนได้ยังไงกันน่ะ ฉันจ่ายเงินซื้อมานะไม่ได้ขโมยมา ถ้าผีมันอยากได้ตัวขโมยก็ให้ไปหาไอ้กล่ำสิจะมาเอากับฉันได้ยังไงอ่ะ วิไลค้านเสียงแข็ง ก่อนจะเดินกลับเข้าห้องนอนไปอย่างหงุดหงิด เธอล้มตัวลงบนเตียงด้วยความอ่อนเพลีย ก่อนจะหลับไป อย่างไรก็ตาม เธอตั้งใจแล้วว่าสร้อยทับทิมเส้นนี้ เธอจะไม่ยกให้ใครอย่างแน่นอน ทางด้านตาแถน ที่เป็นห่วงวิไลอย่างมาก เพราะเขาทำงานรับใช้ครอบครัวนี้มาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ของวิไล หลังจากที่วิไลขึ้นห้องตัวเองไปแล้ว ตาแถนก็ไปหาหลวงตาที่นับถือเพื่อหาทางแก้ไขเรื่องนี้ หลวงตาตรวจดูดวงชะตาของวิไลแล้วก็ได้แต่ส่ายหน้า โยมแถนทำใจเถอะนะ ไม่มีทางแก้ไขเลยเหรอครับหลวงตา อันที่จริงแล้วถ้าเอาของไปคืนซะตั้งแต่แรกก็ยังพอจะแก้ไขได้ แต่นี่ก็เข้าวันที่เจ็ดเข้าไปแล้วอาตมาอยากให้โยมแถนทำใจไปเลยจะดีกว่านะ ตาแถนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกราบลาหลวงตา เนื่องจากใกล้จะค่ำแล้ว แต่หลวงตาก็ร้องทัก ให้ตาแถนอยู่ด้วยต่อสักครู่ ค่ำวันนั้นที่บ้านของวิไล บรรยากาศเงียบผิดปกติ เพราะสาวใช้และคนงาน ต่างก็ออกไปช่วยงานที่สวนกันหมด เหมือนว่าจะมีไฟไหม้ที่ไหนสักแห่งในสวน ทำให้ที่บ้านเหลือเพียงแค่วิไล ที่กำลังนอนหลับอยู่ เธอลืมตาตื่นขึ้นมาช้าๆ พร้อมกับมองไปรอบๆพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว แต่หน้าต่างห้องนอนของเธอกลับถูกเปิดอยู่ทั้งที่ปกติสาวใช้จะเป็นคนมาปิดไว้ให้เธอ วิไลหัวเสีย และลุกขึ้นไปปิดอย่างหงุดหงิด ขณะที่เธอกำลังจะเอื้อมมือไปดึงหน้าต่างนอกห้องมาปิดนั่นเอง เธอก็ได้เห็นใบหน้าขนาดใหญ่ แนบชิดอยู่กับบานหน้าต่างของเธอ ดวงตาสีแดงราวกับไฟ พร้อมเขี้ยวใหญ่ที่ดูน่ากลัว ร่างนั้น สูงเท่าๆกับชั้นสองของบ้าน และกำลังเอื้อมมืออันใหญ่ยักษ์มาจับตัวเธอเอาไว้ วิไลตกใจสั่นกลัว แต่เธอไม่สามารถขยับตัวได้ ขณะที่ใบหน้าขนาดยักษ์เคลื่อนเข้ามาหาเธอ เอา ของ กู คืน มา วิไล ได้แต่กรีดร้องแต่น่าเสียดาย ที่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลย หลังจากดับไฟในสวนได้แล้ว ตาแถนก็กลับมาถึงบ้านพอดี สาวใช้จึงบอกว่าแม่เลี้ยงยังไม่ลงมาทานข้าวเย็นเลย ไม่รู้ว่าไม่สบายหรือเปล่า ตาแถนจึงอาสาขึ้นไปตาม และเมื่อแกไปถึงก็พบว่าห้องนอนนั้นไม่ได้ล็อกอยู่ และวิไล ก็นอนหลับอยู่บนเตียงในสภาพตาเบิกโพลง เลือดออกท่วมร่างกาย แม่เลี้ยงวิไล ได้จากโลกนี้ไปซะแล้ว ข่าวการตายผิดธรรมชาติของวิไล ดังกระจายไปในหลายจังหวัด อรุณ เด็กชายวัยรุ่นที่กำลังจะไปเรียนต่อที่บางกอกจึงได้เตือนตากล่ำพ่อของตนเองไว้ให้ระวังตัว ระวังด้วยนะพ่อน่าจะเป็นโรคระบาดน่ะ พ่ออยู่คนเดียวต้องดูแลตัวเองดีๆนะ เอ็งไม่ต้องห่วงพ่อหรอก รีบเรียนแล้วรีบกลับมาก็พอ จ้ะพ่อ แต่ฉันก็สงสัยจริงๆนะ ว่าพ่อไปเอาเงินมากมายมาจากไหนกันน่ะ บ้านเราก็ไม่เคยมีสมบัติสักชิ้น ตากล่ำไม่ได้ตอบลูกชาย แต่แกมองไปที่วัดร้างไม่ไกลจากบ้านมากนัก ก่อนจะหันไปมองกำไลทองคำอีกชิ้นในห้อง พรุ่งนี้แกมีนัดขายมันให้กับพ่อเลี้ยงเจ้าของไร่ชาซะด้วยสิ หวังว่าจะพอเป็นค่าเทอมให้ลูกชายนะ ไม่แน่นะ แถวบ้านเพื่อนๆ อาจจะมีผีกะยักษ์คอยเฝ้าสมบัติของมันอยู่ ก็เป็นได้ เพื่อนๆเชื่อไหมว่า ผีกะยักษ์นั้นมีจริง ใครเคยเจอประสบการณ์แปลกๆมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำ และพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ